ว่าเป็นนักธุรกิจจริงหรือเปล่า อ่ะถ้าไทยรัฐเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูช่องทางไทยรัฐว่าเขาเป็นข่าวจริงว่าเป็นนักธุรกิจ
อืม
แล้วเขาอ่ะฟังผมดีๆ FC นะ ถ้าเขาย้ายถิ่นฐานมาจากที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาอยู่ที่นี่เท่ากับเขาสละสิทธิ์ทุกอย่างแล้ว ไม่ใช่นักธุรกิจแล้ว
อืม
เขา up ออกจากทำเพอมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว เท่ากับไม่ใช่นักธุรกิจ ที่ผมทำมานะ
คุณชัยถ้
ถ้าคุณไม่ up ออกจากทำเพอ
<coughs> าเขาทำงานเกี่ยวกับ การ ขบวนการของสัตว์เลี้ยงณตอนนี้น่ะมันน่าจะเป็นดอกผลออกมาจากตรงนั้นไหม หรือยังไง
ถูกต้องเพราะเขาเรียก2,000ต่อคน
อืม
ถ้าเขามาทำงานที่ประเทศไทยหนึ่งฝรั่งทำงานนี้ไม่ได้ มาเรียก มาซื้อช้างมาทำนู่นทำนี่ไม่ได้ ทำธุรกิจหาเงินไม่ได้ ต้องใช้ชื่อเมียแน่นอน แล้วใบอนุญาตอยู่ไหนอ่ะ และถ้าฝรั่งทำงานก็ผิดกฎหมาย
อืม นี่ไง
เออ
นี่ไงทุกคน
อันนี้บ้านเราจัดการ อันนี้ปล่อยบ้านเรา
เออดีแล้วคุณชัยขึ้นมาเมื่อวานมีคำถามฝรั่งบอกจะไปเกษียณ1
ครับ
ปีอาจจะไปอยู่สัก1 ปีให้ผู้หญิงเซ็นค้ำแล้วเขาก็จะไปหาทำงานพิเศษเป็นครูสอนพิเศษภาษาวสัน
สอนพิเศษอาจจะเป็นแบบฟรีๆได้ แต่จะสอนแบบว่าเอาเงิน อันนี้ต้องดูข้อกฎหมายก่อนเป็นไงบ้าง
แล้วเขาไม่ได้แต่งงานเขาโครงการกันเพราะว่าเขาจะให้ผู้หญิงน่ะค้ำเขาอยู่
คุณสามารถค้ำตัวเองได้1
โดยไม่
ล้านบาทน่ะล้าน1ล้านบาทก็ค้ำตัวเองได้แล้วจะให้ผู้หญิงค้ำทำไมอ่ะ
ก็นั่นไง ใช่
การที่เราค้ำเนี่ยถ้ามีปัญหาปุ๊บคุณจ่ายคืนนะครับ
ก็นั่นน่ะสิ
ถ้าเขาเป็นหนี้สินคุณค้ำมีปัญหา
นี่ ใช่เราก็ย้ำอย่างนี้แหละในเมื่อฝรั่งเขามีเงินเขาค้ำตัวเองได้ตัวเองไม่ได้แต่งตัวเองจะไปรับค้ำเขาทำไม
ตัวเองอยากอยู่กับเขาหรือเปล่า
เออแล้ว
เอาจริงตรงตรงตรงสิ
อ่าทีมบริวารฟังนะคะ เราน่ะอยากอยู่กับเขาอะ
เพราะฝรั่งมีเงินประมาณ800,000ก็ค้ำตัวเองอยู่ที่ประเทศไทยได้แล้ว
ด้วยตัวเขาเองไม่เกี่ยวกับเมียผู้หญิงที่จะมาค้ำ
แล้วจะเอา เออ จะไปค้ำทำไมเพราะค้ำต้องแต่งงาน
ในระยะเวลา1 ปีใช่ไหมคะคุณชัยเนี่ยถ้ามีเงินจำนวนนี้
ก็มันมีวีซ่าครับผมเงินต้องอยู่นั้นตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ปีต่อปี
อา
อย่าแต่เงิน 800,000ต้องค้ำ
แล้ว800,000ปีหน้าก็เอาเงินน่ะเงิน800,000มาช่วยครั้งยังมีเงินทนายนายอยู่ธนาคารอีก800,000นะเท่านั้นเองก็ได้ละ
ก็คือตัวนี้คือตายตัวไว้เลยคือเป็นเงินค้ำประกันไว้
ก็เหมือนเราเอาเงินไปที่ค้ำเราเองว่าเราอยู่ที่นี่ได้ไง
อา
บางคนเขาใช้ตายตัววางติดแบงค์ไว้ก็ดีไปถ้าเขามีเงินใช้บางคนเขาเอาออกแต่เขาจะเอาเข้าก่อน3 เดือนที่จะถึงกำหนด
แถวแถวมันจะมีกระบวนการของแถวแถว
นี่คือพูดเรื่องคนที่นี่
จุดจุดจุดฟังนะ
อืม
ฟังนะยายจ๋า
ก็ระดมทุน
อือฮึ
สาวตรัสฟังนะ
คน
มันจะมีกระบวนการจุดจุดจุด
ต่างชาติเพื่อทำมูลนิธิช้าง
เอาเงินเข้าแล้วจาก 3 เดือนเอาเงินออกก็มี
ได้มีเยอะเยอะเยิอะคนนี้
เอาละส โอ้รอดูนะคะคุณ
มีจุดจุดจุดแล้วคนไทยก็ช่วยหลบจุดจุดจุดอีกก็เยอะ
ใช่ ธนาคารด้วย
อืม
คุณสวรักษ์ตรงนี้ต้องรอดูนะ
ธนาคารด้วยจุดจุดจุด ด้วย
ตรงนี้ต้องรอดูเพราะว่าน่าจะเป็นเข้ากระบวนการที่แบบสอบสวนลึกเลยแหละเราต้องรอดูว่าเราจะยิ้มแฉ่งหรือยังไง
ผมคิดว่าตอนนี้ผมคิดว่าเตรียมตัวที่จะหนีแล้วล่ะ
เตรียมแล้วใช่ไหมคุณชัยอย่าเพิ่งยิงประเด็นสิเราต้องตรวจสอบกันก่อนสิเอาปักหมุดไว้สักนิด
ผมมันอยู่ไม่ได้หรอก ไม่ผมคิดว่าถ้าเป็นผมนะเอาง่ายๆถ้าเป็นคุณอ่ะคุณทำขนาดนี้แล้วคุณเป็นต่างชาติอ่ะ
อืม โอ้โฮมันก็น่าจะไม่เหลืออะอืมเราก็ต้องเผ่นอะเนาะ
มากสุดก็แบล็คลิสต์
คนที่จะซวยก็
คุณจะไม่หนีเหรอ
เราก็ต้องเผ่นน่ะ
คือ คนที่จะซวยก็คือคนยิ้มหวานๆอยู่ข้างๆน่ะแหละ
เออ
ไปด่าเขาน่ะไปด่าเขาทำไม
แล้วชื่อเป็นชื่อของใครอ่ะชื่อไอ้ฟาร์มช้างเป็นชื่อของใครอ่ะก็เป็นชื่อของภรรยาเขาก็ต้องโดนติดคุกอ่ะ
ไม่เข้าใจ ของเมีย อืมของเมีย
อืม
แล้วอนุญาตมาได้ยังไงอ่ะ
เพราะยังไงฝรั่งไม่มีสิทธิ์ครอบครองอะไรทั้งสิ้น
ใช่
<clears throat>
ต้องถามว่าชื่อของใครเดี๋ยวมันก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหลายๆคนมาเข้าร่วมเกี่ยวอ่ะเชื่อผม
อืม
มันไม่มีแค่บุคคลธรรมดามันจะมีจุดจุดจุดเข้ามาข้องเกี่ยว
คุณชัยศึกษาเรื่องซัมบูบ้างไหม
อะไรครับ
จดทะเบียนเป็นแฟนที่มาอยู่ต่างประเทศนะประเทศสวีเดน
เอาเป็นเพื่อนกันน่ะเพื่อนเพื่อนหญิงเพื่อนชายค่ะ
เป็น partner ครับเป็น partner
partner
พาร์ตเนอร์
สามารถทำได้ที่อำเภอครับ
สิทธิ partner
ใช่สิทธิ partner ก็เหมือนแต่งงานธรรมดาครับอยู่กัน5
อย่าคิด
ปีก็ได้ต้องครบ5 ปีเหมือนกันครับ
แล้วป้าเขา
อืม
ก็เหมือนเมียเลยครับเป็น
อยู่ partner
partner แต่ว่าไม่จะแต่งงานกันเป็น partner กัน เป็นผู้ชายผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงได้ครับโดยที่คุณไปจดเป็น partner ด้วยกันว่าฉันมีสิทธิเขามีสิทธิกับฉันอันนี้ก็เหมือนสามีภรรยาแล้ว
แล้วเขาอยู่ 16ปีตอนเนี้ยอยู่ 16ปี
ส่วนมากจะใช้กับ ส่วน ก็ไปจดเป็น partner กัน
เพราะสวีเดนเนี่ยเอาจริงๆนะ สวีเดนเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอถามก่อนแล้วคุณชัยให้ความรู้หน่อยเพราะว่าสวีเดนเนี่ยมีฝรั่งที่ว่าจด partner มาอยู่เป็น10 ปีอ่ะฝรั่งยกออกจากบ้านได้ไปหลายคนละอ่ะลองช่วยแกะไขข้อนี้กับให้กับหญิงไทยเราหน่อยเพราะป้าเนี่ย 16
ไม่เข้าใจคำถามยายจ๋า
เอาใหม่